บทสรุปของครม.เศรษฐา หนึ่งทับหนึ่ง คือนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไม่ควบรัฐมนตรีว่าการทั้งกระทรวงการคลังและกระทรวงกลาโหม สืบเนื่องจาก เจ็ด เดือนที่ผ่านมามีคำถามถึงความรับผิดชอบโดยตรง จึงต้องปล่อยมือให้ขุนคลังเป็นนายพิชัยชุนหวชิระ พร้อมทีมขับเคลื่อนดิจิทัลวอลเล็ตได้ลงมืออย่างเต็มที่ส่วนคำถามเรื่องงานด้านความมั่นคงที่เป็นไปนั่งควบกลาโหมก็คือการปล่อยมือให้รัฐมนตรีสุทินฉายเดี่ยวต่อไปหลังโยนระเบิดลูกใหญ่ท่ามกลางกระแสว่าจะหลุดจากตำแหน่งด้วยการประกาศแก้กฎหมายกลาโหมสร้างเกราะป้องกันรัฐบาลโดยยึดอำนาจรัฐประหารค่ะ จากเดิมที่กฎหมายกลาโหมฉบับนี้นะคะเป็นเกราะป้องกันการเมืองเข้าไปแทรกแซงกองทัพเวลานี้กำลังจะถูกแก้เพื่อป้องกันกองทัพเข้ายึดอำนาจรัฐประหารรัฐบาลหนึ่งก็คือการเพิ่มดุลไปคานอำนาจบอร์ดเจ็ดเสือเพื่อแต่งตั้งนายพลผ่านสามเงื่อนไขเรื่องของคุณสมบัติค่ะสองก็คือให้อำนาจนายกสั่งพักราชการเมื่อปรากฏว่าจะใช้กำลังทหารยึดหรือควบคุมการยึดอำนาจของรัฐบาลหรือว่าหมายถึงการก่อกบฏค่ะ แต่ก็มีคำถามอยู่เหมือนกันค่ะว่าขั้วอนุรักษ์นิยมจะสายสีเขียวหรือสายสีเหลืองจะอยู่ในรัฐบาลหรือไม่ได้อยู่ในรัฐบาลจะอยู่ในกองทัพด้วยจะเปิดทางให้มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้จริงๆหรือไม่และถามว่ารัฐมนตรีสุทินจะเดินกระต่ายขาเดียวในกระทรวงกลาโหมไหวไหมและประเด็นนี้เพื่อไทยจะยอมจับมือก้าวไกลทำฝันให้เป็นจริงอย่างนั้นจริงๆหรือไม่แม้ว่าจะตอบโจทย์ของเพื่อไทยแต่ว่ามวลชนคนเสื้อแดงหรือแม้แต่เพื่อไทยเองก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ทางซะทีเดียวบทสรุปจึงมีข้อสังเกตค่ะว่าผลประโยชน์ไปลงตัวเรื่องอะไรกันแน่นี่ยังไม่นับรวมเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปีซึ่งต้องมีการเปลี่ยนผบ.ทบ.และผบ.ทร.ในช่วงปลายปีนี้ด้วยค่ะ ทีนี้ไปต่อกันที่ ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ เจ็ด เดือนของครม.เศรษฐาหนึ่งผ่านมา สาม เลื่อนแล้ว ไทม์ไลน์ใหม่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาครม.อนุมัติหลักการในโครงการแล้ว ไตรมาส สาม ของปีนี้จะเปิดให้ร้านค้าและประชาชนลงทะเบียน พอเข้าไปไตรมาส สี่ ปลายปีไปจนถึงไตรมาสแรกของปีหน้าเงินดิจิทัลวอลเล็ตต้องไหลถึงมือประชาชนต้องได้ใช้จ่ายกันตามเงื่อนไขรวมๆแล้ว หก เดือนค่ะถึงเวลานี้งบก็พร้อมแอปก็พร้อมจะพัฒนาแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะแต่คำถามมีอยู่ว่าความเสี่ยงกับผลลัพธ์ที่ได้คุ้มไหมกับความถูกต้องที่รัฐบาลอ้างอิงนั่นหมายถึงถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ด้วยค่ะ
ประเด็นใดก็ตามหากมีประเด็นในข้อสงสัยทางกฎหมายมากกว่าประเด็นนั้นเราก็พร้อมที่จะส่งไปไม่ได้มีประเด็น ประเด็นนี้คงต้องส่งครับ ยังครับยัง ประเด็นของเรื่องนี้นี่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากระบวนการในการดำเนินการตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับเป็นกระบวนการ งบประมาณประเภทหนึ่งนะครับเป็นการดำเนินการตาม สิ่งที่เรียกว่านโยบายกึ่งการคลังนะครับ นโยบายนี้เนี่ยจะเริ่มดำเนินการได้ตามกรอบของมาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งจะเริ่มต้นประมาณเดือนตุลาคมนะครับก็คงจะต้องใกล้ๆช่วงนั้นถึงจะมีการพิจารณาผ่านบอร์ดผ่าน คณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับต้องนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในเรื่องของมาตรา ยี่สิบแปด อีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดระหว่างวันนี้จนกระทั่งถึงตุลาคมก็คงจะต้องดำเนินการอีกหลายๆหลายๆอย่างในรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับในส่วนของคณะกรรมการกำกับซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็คงต้องไปประชุมหารือเพื่อกำหนดรายละเอียด ให้ครบนะครับรวมถึงเรื่องของการสอบถามกฤษฎีกาเพื่อให้เกิดความกระจ่างเราก็พร้อมดำเนินการในช่วงนี้ครับเหลืออีกเวลาอีก สี่ห้า เดือนนี้
ล่าสุดนี้ร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศใช้แล้วนะคะ ส่วนร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลางไทม์ไลน์แล้ว ห้า และ หก มิถุนายนนี้คาดว่าจะเปิดสภาสมัยวิสามัญพิจารณาวาระแรกกันค่ะ จากนั้นวาระสองและสามน่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนสิงหาคม ซึ่งอยู่ในสมัยประชุมสามัญประจำปี ก่อนจะส่งให้วุฒิสภาต้นเดือนกันยายน รวมแล้วจะประกาศใช้อาจจะเข้ากลางเดือนหรือว่าสิ้นเดือนกันยายนค่ะคำถามจึงมีอยู่ว่าทันกันไหมกับเงินที่จะถึงมือประชาชน และกระบวนการทั้งหมดชอบด้วยกฎหมายแล้วแน่นอนจริงๆหรือไม่ และแน่นอนค่ะว่าเหตุผลที่นายกเศรษฐาทวีสินอ้างอิงคือโจทย์ของประเทศเปลี่ยน คนทำงานก็ต้องปรับเปลี่ยนค่ะ ปรับครม.ครั้งนี้ถูกฝาถูกคนแล้ว แต่ภาพรวมเกือบเกือบหนึ่งเดือน ภาพสะท้อนทางการเมือง การเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยเฉพาะในตัวบุคคลทางการเมือง รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีเอง การปรับครม.ครั้งนี้มีเหตุผลในเชิงปฏิบัติจริง แต่เหตุผลในเชิงการเมืองนอกจากข้อตกลงของแต่ละฝ่ายแล้ว ก็เห็นภาพชัดขึ้นค่ะว่าเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ส่วนบุคคล โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่มีกับผู้นำทางจิตวิญญาณทางการเมืองนะคะ จะในรัฐบาลจะในเพื่อไทยหรือแม้แต่ในพรรคร่วมรัฐบาลก็ตามค่ะ
ขอบคุณค่ะ